บทที่สิบเอ็ด บทสวด มังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานัง ปันทิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมัง ปฏิรูปะเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตา อัตตะสัมมาปณิธิจะ เอตัมมังคลมุตตมัง พาหุสัจจันจะสิปปัญจะ วินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมัง มาตาปิตุอุปัฏฐานังปุตตะทารสสังคโห อนาคุลาจกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมัง ทานันจะธัมมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโห อนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมัง อารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโม อัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมัง คารโวจะนิวาโตจะสันตุถีจะกตัญญุตา กาเลนะธัมมัสสวนังเอตัมมังคลมุตตมัง ขันตีจะโสวาจัสตา สมนานันจะทัสนัง กาเลนะธัมมสากัจฉา เอตัมมังคลมุตตมัง ตโปจะพรัมมจริยัญจะ อริยสัจจานะทัสนัง นิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมัง พุทธัสสะโลกะธัมเมหิจิตตังยัสสะนะกัมปติ อโศกังวิรชังเขมัง เอตัมมังคลมุตตมัง เอตาทิสานิกตวานะ สัพพัทธมปราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสัง มังคลมุตตมันติ บทที่สิบสอง บทสวด รัตนปริตร ยังกินจิวิตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายัง รัตนังปณีตัง นาโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเท รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชคา สักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ ยัมพุทธเศโธ ปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตะริกัญญมาหุ สมาธินาเตนะสโมนาวิชติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัสถิโหตุ เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยา สุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินนานิ มหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยสุปยุตตา มนสาทันเหนะ นิกามิโน โคตมะสาสนัมหิ เตปฏิปตา อมตัง วิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงภุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ ขีนังปุราณังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีณพีชา อวิรุณหิฉันทา นิพพันติธีรายถายัมปทีโป อิทัมปิสังเค รัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ บทที่สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรค อัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายัง อิตราปชา อัตตทันตัสสะโปสัสสะนิจังสัญญาตจาริโน เนวะเทโวนะคันทัพโพนะมาโรสหพรหมุนา ชิตังอปชิตังกะอิราตถารูปัสสะชันตุโน บทที่สิบสี่ บทสวดเกสาปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตา ชานตาปัสสตาอรหัตตาสัมมาสัมพุทเทนะ เอถาตุมเหมาอนุสเวนะมา ปรัมมปารยมา อิติกิรายมา ปิตะกะสัมปทานเนนะมา ตกะเหตุมา นยคะเหนะมา อาการะปริวิตักเกนะมา ทิฏฐินิชานขันติยามา สัพพรูปตายมา สมโนโนครุยธาตุเมเหอัตตนาวะชาเนยถะ อิเมธัมมาอกุสลา อิเมธัมมาสาวชา อิเมธัมมาวิญญูครหิตา อิเมธัมมาสามตา สมาธินาอหิตายะ ทุกขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเหปชะเหยยาถะ ยถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยยาถะ อิเมธัมมากุสลา อิเมธัมมานาวชา อิเมธัมมาวิญญูปสัทธา อิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตตันติ อัฏฐตุเมเห อุปสัมปชะวิหารยาถาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนิยติชีวิตมัปปามายุง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโน ปุญญานิกยิราถะสุขาวหานิ อุปนิยติชีวิตมัปปามายัง ชรูปานิตัสสะนะสันติตานาเอตังพยังมรเนเปคามาโน โลกามิสัง ปะชะเหสันติเปกโข โยทะกาเยนะสังยโม วาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายะโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญัง ธัมโมหเวรคติธัมมจาริง ธัมโมสุจินโน สุขมาวหาติ เอสานิสังโสธัมเมสุจินเน นะทุคติงคัจฉติธัมมจารี สัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพสังขาราทุกขาติ ยถาปัญญายะปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา สัพเพธัมมาอนัตตาติ ยถาปัญญายาปัสสติ อัฏฐนิพพินทติทุกเข เอสะมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหก บทสวดอปัณณกชาดก อปัณณกัฏฐะนะเมเกทุติยังอาหุตกิกา เอตทัญญายะเมธาวิตังคันเหยะ อปัณณกัง พหุงเวสรนังยันติปัพพตานิวนานิจะ อารามะรุกขเจตยานิมนุสสาพยตชิตา เนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมัง เนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ โยจะพุทธันจะธัมมัญจะสังฆัญจะสรณังคโต จัตตาริอริยสัจจานิ สัมมปัญญายะปัสสติทุกขัง ทุกขสมุปปาทัง ทุกขสัจจะอติกมัง อริยัญจะอัฏฐังคิกัง ทุกขูปะสมคามินัง เอตังโขสรณังเขมัง เอตังสรณมุตตมัง เอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยะ นปฏิกังเขอนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยถาตีตัมปหีนันตัง อปัตตัญจะอนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโยธัมมัง ตัตถะตัตถะวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปังตัง วิทามะนุภรูหเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆ ให้ปรุโปร่งเถิด อเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้น ย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมะตันทิตัง ตังเวภัทเทกะรัตโตติสันโต อาจิคเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบ ย่อมเรียกบุคคล ผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่สิบแปด บทสวดพิณหปัจจเวกขณปาฐะแปล ชราธัมโมหิชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกมหิ กัมมทายาโท กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญ หรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหัง ปัจจะเวคิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเถิด บทที่สิบเก้า บทสวด เทวตาอุยโยชนคาถา บทส่งเทวดา ทุกขปัตตาจนิทุกขา ภยปัตตาจนิพยา โสกปัตตาจนิโสกาโหนตุ สัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญะสัมปทัง สพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานัง ททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สพเพพุทธาพลปัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพโส บทที่ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานาคทายโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตา ธัมมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโรนเตทาวิหารมันทะเล เถราจามัชชานวกาจะภิกขโว สารามิกาธานปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวรังปฏิจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัมมทราจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุฒิงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปะเวทิเต บทที่ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปล พระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่สี่ หันธรรมยังปฏิทานาคทายโยพนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว เยปิยาคุณวันตาจะไมหังมาตาปิตาทโย คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ทิฏฐาเมจัปยทิฏฐาวา อัญเยมัชฌตะเวริโน ที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง สัตตาติฏฐันติโลกัสสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่ ปัญเจกะจตุโวการาสังสรันตาภวาภเว มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ ยาตังเยปฏิทานัมเม สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว อนุโมทันตุเตสยัง ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด เยจิมังนปชานันติ ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ เทวาเตสัง นิเวทยุง ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มยาทินนานะปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา เพราะเหตุคือ อนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว สัพเพสัตตาสทาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวร อเวราสุขชีวิโน อยู่เป็นสุขเสมอเถิด เขมปะทันจะปัปปนตุ และจงถึงทางอันเกษมเถิด เตสาสาสิชตังสุภา ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้ว โปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และวัตถุมงคล พระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ